ครับบ๊ายบาย
ไข่ต้มสมุนไพร
ขอหน่อยนั่นไง โอ้รายการ นี่นี่ สวัสดีครับขออนุญาตถ่าย ครับ โคตรร้อนเลย
Bottles in the club. Shawty wanna hug. You know I like to touch. Lovely lady love. Shawty wanna thug. Bottles in the club. Shawty wanna hug. Lick me like a lollipop.
แกงแค่
หนาวเหมือนกันนะครับ
เย็นค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้เย็นมากเท่าไหร่ค่ะ
ผมเพิ่งถึง แม่สอดเมื่อกี้นี่เลยแล้วก็หนาวมาก
อ๋อ
แต่ว่าโรตีโอ่งอ่ะเคยกินแล้ว
เดี๋ยว สายๆมาก็เริ่มร้อนแล้วค่ะพี่
ครับ แต่คราวนี้เพื่อนบอกว่าร้านนี้ให้มากินร้านนี้ร้านนี้เด็ด
กินยัง ว้าวมันก็มีหลายร้านเนาะ
ครับหลายร้าน
ก็ลองดู
ลองดู ผมให้กินร้านนี้เด็ดกว่าคนท้องถิ่นนะครับ
ของหนูใช่ของหนูจะเน้น พม่าฝรั่ง
อืม
กะเหรี่ยง
อืมครับ
คนไทยก็มีบ้างค่ะ
ครับ
คนไทยก็ถ้ารู้ก็มาไงบางทีก็ไม่รู้บางทีคนไทยกินไม่ค่อยเป็น
นะฮะ
กินแต่โรตีโอ่งกับไอ้นั่น นมข้นแค่นั้นแหละเออจิ้มหรือไม่ก็โรตีโอ่งจิ้มกับน้ำชาแค่นั้นนะคะ
นมข้น อ๋อครับ อือฮึ อืมโอเค
นี่
อ๋อครับเป็นข้าวผัดถั่วใช่ไหมครับ
อันนี้ใช่เป็นข้าวผัดถั่ว
แบบพม่า
ใช่ใช่แล้วก็มีตรงนี้
ขออนุญาตนะครับ
ได้ได้ได้
อันนี้คือ
อันนี้จะเป็น เป็นซุป
อุ้ย อุ่นตลอดเลยเหรอครับ
ซุปใช่ค่ะ
ซุปอะไรครับ
ซุปตีนนี่
ตีนวัวเหรอครับ
ใช่เนี่ยเป็น
อ๋อกีบ
กีบมันแบบนี้นะคะ
อ๋อครับ
ใช่เป็นกีบมันนะคะ เป็นกีบมัน
โอ้ เขาท่ามากเลย
ใช่ อันนี้กินกับโรตีโอ่งค่ะ
กินก็เหมือนที่ผมกินเมื่อกี้นะ
ส่วนมากเขาจะกินใช่ใช่ใช่ แล้วก
แต่ผมชอบอยู่แล้วโรตีโอ่ง
็ แล้วก็ถั่วต้มแบบนั้นนะคะ
อ๋อมีนะฮะ
ใช่แบบนี้
ครับ
ใช่แล้วก็หม้อนี้ที่เมื่อกี้ตัวเองกินนะ
แกงแพะ
อันนี้เป็นแกงถั่ว
แกงถั่วใช่ผมกินไปแล้วอร่อย
อ่าใช่โอเค แล้วก็มีอันนี้ อันนี้จะเป็นแกงไก่นะอันนั้นเป็นไก่ทอด
อันนี้ก็น่ากินเนี่ยแห้งมากเลย
เนี่ยตัวเองนี่อันนี้เป็น
ตายแล้วท้องไม่ไหว
แกงไก่นะคะ ใช่แล้วก็หม้อนี้เป็น หม้อนี้เป็นแกงเนื้อวัว
แกง อันนี้ของบัวนะครับ
อันนี้เนื้อวัว
โอเค
ใช่เนื้อวัว
พูดเลย
ใช่ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อทอดนะคะ
เนื้อทอด
ใช่กินกับไอ้นั่นข้าวผัด
ข้าวผัด
ใช่ไก่ทอดไก่ทอดนั่นก็กินกับข้าวผัด
อ๋อ กินกับข้าวผัดตัวนี้นะ
ใช่ใช่กินกับตัวนี้ใช่
โอ้ยหลายกาด
แล้วก็ หม้อนี้ที่เมื่อกี้ตัวเองกินน่ะมันจะเป็นแกงแพะ
ผมกินแพะไป อร่อยนะฮะ
ใช่แกงแพะนะคะไม่มีกลิ่นอยู่เนาะ
มัน ไม่มีเลยผมรู้สึกว่ามันกินสนุกมาก
ค่ะแล้วก็ อันนี้เป็นแกงมันนะคะมัน
อ๋อนี่เป็นมันแล้ว
ใช่มันฝรั่ง
เหมือนฝรั่ง
ถ้าเราจะใส่ถ้าเราจะผสมเอาใส่แพะก็ได้นะคะ
อ๋อสมมติว่าเราซื้อแล้ว
ผสมเนื้อก็ได้ ผสมไก่ก็ได้
อ๋อครับ
ค่ะหรือว่าเอาถั่วใส่ไก่ถั่วใส่เนื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่
อ๋อขอโทษครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็น
โอ้เยอะมากเลยนะเนี่ยหลายเมนูมากเลย
ใช่เมนูเยอะมาก
ที่
เมนูพม่าทั้งนั้นเลยแล้วก็ อันนี้จะเป็นขนมจีนน้ำหยวกนะคะ
อ๋อน้ำหยวก
ใช่น้ำหยวก
โอ้ยน่ากินจังเลย <laughs>
ใช่ ขนมจีนน้ำหยวกใส่ปลา
โอ้โห
ค่ะ
คือว่ามาทีเดียวได้ครบทุกอย่างอาหารพม่าอาหารมุสลิมมีหมด
ใช่ แล้วก็มี ยำขนมจีนก็มี
อืม
ยำนานยินโต๊ะก็มีเป็นเส้นใหญ่ๆ
นะฮะ ครับ
ยำซามูซาก็มี
สโมสาอ๋อ
เออใช่ค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นโรตีทอด
ดูพี่เขาทำ นะ
ใช่แล้วก็จะใส่
อร่อยนะถ้าคนชอบกินแบบว่ากินกับนมอ่ะผมว่าน่าจะอร่อยกินกับพวกอะไรนะพวกนมที่
แล้วก็จะมา นมข้น
ชานมอ่ะ
นมข้นค่ะราดนมข้นหรือไม่ก็บางคนก็ราดกับน้ำตาล
นมข้น อ่าฮะใช่ อ่าฮะ
ก็ได้ บางคนก็ไม่กินนมข้นใส่น้ำตาลอย่างนี้ก็ได้
อื ม
นี่ค่ะตัวเอง
ครับขอบคุณครับ
ค่ะมาให้น้ำชาที่เขา
เดี๋ยวผมนั่งกินตรงนี้ก็ได้ไว้โต๊ะนี้ก็ได้ครับ โอ้นี่เนี่ย ขอเข้ามาหน่อยนะ นี่ไงเขาอยู่ในโอ่งโอทีโอ่ง
တတူ
นะครับลองดูโอ้ยมันเป็นพองออกมาแล้วอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
แป๊บเดียวอ่ะ ไม่ให้มันไปแป๊บเดียวก็สุกแล้วเหรอ
อ๋อ
ใช่ไหม พอแปะไปปุ๊บสุกเลย ขอหน่อย นั่นไง เอ้ยนี่ไงสุกเลย สุกเลยเนี่ย สุดยอด
ได้
เพิ่งทำประมาณ3 เดือนละ
ဘလို့ဒီပါလဲကွာ
โอ้รายการ
တူနိုင်ရပြီ
<laughs> แกงแพะ อันนี้แกงถั่วนะครับ มีน้ำชาร้อนให้ด้วย อร่อย กินเข้ามา โอ้ อร่อย ที่ถ่ายรูปเลย โอ้โหเรามาอยู่ที่ประเทศไหนเนี่ย ได้ เราอยู่ที่ประเทศไหนเนี่ยครับอันนี้ โดนใจเฮียเฮียมาอีกแล้วครับ ปีใหม่ม้ง จังหวัดพบพระไอ้อำเภอพบพระจังหวัดตาก ไปใหญ่แล้วสมอง โคตรเยอะเลยคนอ่ะ แล้วพี่ให้ความรู้อะไรผมได้บ้างเหรอเนี่ย ฮะ
ไม่ได้
อ้าว
มาครั้งแรก
คนแม่สอดมาครั้งแรก เจ็บหัวเลยคนนี้ไม่มีความรู้เลยคนนี้ ก็ถ่ายรูปกันอยู่ นี่ไงเขาโยนนี่ไงเขาโยนกันนี่ อันนี้คือเขาเป็นคู่รักกันใช่ไหมเขาโยนบอลให้กันแล้วก็ถ่ายรูป ใช่ไหมครับผมพูดถูกไหม แล้วทำครับแล้วเขาก็จะแต่งงานกันเร็วๆนี้อ๋อโอเคครับ อ๋อ เป็นไงพี่อาม
นู่นนะของกินนู่นไอ้นี่อะไรวะเนี่ย
อันนี้เขาน่าจะเป็น งาน นี่ไงเขาโยนลูกบอลกันอยู่ขออนุญาตถ่ายนะครับ เอ๋เขาชุดสวยมาก ขออนุญาตถ่ายนะครับ สวยมาก โทษนะครับ โอ้สาวๆสวยมากเลยทุกคนแล้วก็ของกินที่นี่เยอะมากอะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีทุกอย่างครับเครื่องดื่มอาหาร สาวๆ สวัสดีครับขออนุญาตถ่าย <laughs> ฝากติดตามช่องพี่ได้ไหมอะ
อ๋อได้ค่ะ
ไปดูกันนี่ครับถ่ายไว้เลยก็ได้โดนใจเฮีย พี่ไปเชียงคานมาเมื่อเดือนที่แล้ว อันนี้ก็พี่มาแม่สอดครับ เพิ่งเริ่มทำช่อง
ขอถ่ายไว้นะคะ
ได้ถ่ายไว้ครับแล้วจะได้รู้ว่าแล้วเข้าไปกดติดตามด้วยนะไปดูพี่ด้วยนะพี่เพิ่งเริ่มทำช่องครับ มีพันคนเองคนติดตามขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับ อะส้มตำ จริงเหรออาหารท้องถิ่นส้มตำ <laughs> เออ
ใช่เหรอ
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 ใช่ไหม
วิดีโอ
ถ่ายอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูในช่องด้วยนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย แต่ว่าทำไมเจ้าของผมว่าเจ้าของช่องแล้วไม่มีรูปผมเลย ถ่าย
Chỉ mua do này này à 有要是在个一家，那么你这里只mua tới mình nó rồi tôi hỏi cái còn cái tàu cho lên cho tù hay cho cổng à 我给了钱cho tàu lú về thì nó thế rồi.
Là chủ a ti chế rong ư ngờ plăng ngờ đó xia qua lùa nó tia lên đó na hà lên nó tôi sẽ đam lo xí na nhở.
แบบนึงนะฮะ น้ำพุร้อนแม่กาสา โอเค แล้วเอาลองมาลองอันหนึ่งอะครับ เจอนะ
เอาแบบไหนครับ เอาถุงอะตะกร้า
ตะกร้าเท่ว่ะ
ตะกร้า
มันแล้วมันเอากลับได้เนาะ
สวยเนาะ เออตะกร้าสวยเนาะ
เพราะว่าคงกินไม่ได้หมดหรอกนะ เอาเป็นตะกร้า เท่าไหร่ครับ
35 บาทครับ
ครับผม เดี๋ยวผมต้อง อันนี้เราต้องหยอดค่าบำรุงเนาะ10 บาทนะผมหยอดแล้วนะ โอเค แล้วผมก็ไปวางไว้มันจะมีไม้ให้เนาะ
ครับไม้
โอเค มีน้ำจิ้มให้ด้วยโอเค โอเคขอบคุณครับ
เข้ามาครับ
ประมาณ10 นาที
ไม่20 นาทีครับพี่
20 นาที
20 นาทีไม่สุดนะ
มันจะ ออนเซ็นใช่ครับ มีแต่ชาวต่างชาติเว้ย กูก็เหมือนนะเนี่ยชาวต่างชาติ
รับคนพิการ
เอา ไอ้ออฟเอ้ย พี่ว่าลงไปในหลืบแล้ว
ไข่สุกแน่นอนเนี่ย
มันถูกแน่นอนใช่อยู่ว่ามันหาไม่ได้แล้วนะ โอ้ใช่ได้ยาว อยู่มาแล้วโอ้ใช่เดี๋ยวจะถือเพื่อที่เจ้า
ใครมีไม้มั้ง ขอยืมไม้กันหน่อยสิ เจอ
เจอไปแล้วไอ้ที่มันคิดเล่น
งั้นเราก็นั่งรอนะครับ20 นาที ประมาณโดยประมาณเขาว่ากันนะ ครบแล้ว เฟฟ นี่ ให้แตกด้วย ไปหาที่ ลองกัน มันเลอะอยู่เนี่ย น้ำมันไหลอ่ะ โอ้ร่องรอยความ มอมแมม เอางี้ดีกว่า แบบ สุกไหม ร้อนนะเนี่ย จริงๆด้วยออนเซ็น แล้วกินยังไงล่ะคราวนี้ออนเซ็น นึก ออนเซ็นจ้า โอ้ยร้อนด้วย ออนเซ็น ร้อน ร้อนอะ เลอะอะ เขาให้ซอสมานะแต่ว่าไม่ใส่ เลอะ ไข่แดงสุกนะฮะ ไข่ขาวเป็นวุ้น แดงสุก ก็ได้ดิ สวัสดีครับ
ค่ะแช่น้ำเหรอคะ
ครับ
แช่น้ำผู้ชายฝั่งนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีเข้ามาก็มีให้เช่าผืนละ 20
มีให้เช่านะฮะผืนละ20 บาทผ้าเช็ดตัวพวกเนี้ยเหรอครับ
ค่ะจะเป็นกางเกงแช่น้ำแล้วก็ผ้าเช็ดตัวผืนละ 20ชุดละ40
อ๋อ ครับ ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ
ได้ค่ะข้างในนี้ก็จะเป็นร้านนวดเดินดูได้ค่ะ
มี นอน สบายๆอันนี้ก็คือว่าผมจะต้องจ่ายค่าบริการตรงนี้กี่บาท
ค่ะ ก็ข้าง อันนี้เช่าผ้าผืนละ20ค่ะแช่ฟรี
เช่าแต่ผ้าแช่ฟรี
ค่ะ
อ๋อดีจังเลยอ่ะ
ยินดีแล้วก็บริจาค
ครับ แล้วก็
แต่ศรัทธา
วันนี้วันธรรมดา มีลูกค้าคนเดียวเอง ผมเป็นคนที่สอง ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ มัน20 บาท ค่าผ้า ค่าบริการเขาไม่คิดเนาะ ฟรีหมดเลย ผู้ใหญ่นี่ไม่ควรเกิน 15 นาที ถ้าคนอายุ 60 ขึ้น 5 นาทีก็พอนะ นี่ครับ โอเค เกิด นะครับโอ้ย โอ้ยร้อน ร้อนแป๊บนึงปรับตัวก่อน เย็นนะ โคตรร้อนเลย ไหนร้อนร้อน ร้อน สบาย
Me like a lollipop.
โอ้40 บาท อันนี้25 บาท น่าสงสารจัง <laughs> ไม่เป็นไรมีน้อยก็ใช้น้อย
Lick me like a lollipop. So I let it go.